สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมิวในช่อง milklita นะคะ วันนี้มิวไม่ได้มารีวิวนะคะ แต่ว่าวันนี้มิวจะมาแชร์ประสบการณ์คนในครอบครัวเนี่ยติดโควิดค่ะ แล้วมิวมีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ดูแลผู้ป่วยยังไง เดี๋ยววันนี้มิวจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือการรับมือค่ะทุกคน พอเรารู้ว่าคนในครอบครัวเราเป็นเนี่ยเราจะตื่นตระหนกเป็นกังวลหรือว่าเครียดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นในเคสของมิวเนี่ยคือคุณพ่อค่ะเป็นก่อนคนแรกเลยเนาะก็ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเป็น side effect จากวัคซีนเพราะเพิ่งรับวัคซีนมา พอเขามีไข้เนี่ยมีความเอ๊ะในใจเนี่ยมิวแยกตัวเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาก็จะดูแลคุณพ่อไงหาข้าวหาอะไรให้กิน กลายเป็นว่านั่นแหละค่ะ คนที่แยกมิวเนี่ยรอด แต่สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นคุณคนน่าจะเดาได้เนาะคือคุณแม่ก็เป็นไปด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะคือ point สำคัญ เมื่อเรารู้ว่าคนในครอบครัว หรือว่าคนใกล้ชิดเราเนี่ยได้รับเชื้อมาหรือว่าเอ๊ะมีอาการที่น่าสงสัยหรือว่าสุ่มเสี่ยง ให้เรารีบแยกตัวให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อระงับการแพร่เชื้อของโรคแล้วก็แยกของใช้นะคะ ออกจากกันให้หมดเลยค่ะ อย่างเช่น จานชาม เสื้อผ้าต่างๆ ก็คือเป็นส่วนตัวแยกอยู่บริเวณใครก็ตามนั้นเลยนะคะ ต่อมาต้องตั้งสติค่ะ ถ้าเกิดว่าคนในบ้านเราเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นเนี่ยก็ง่ายหน่อย คือเราก็ประสานงานได้เลย เอาผล พี ซี อาร์ เนี่ยไปยื่นต่างๆ ทั้งภาครัฐ ทั้งเอกชน ให้ต่อคิวรองรับการรักษาต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าแค่เอ๊ะเขาเป็นหรือเปล่านะ อย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องแบบตรวจ เอ ที เค ก่อนไหม ตรวจเอง หรือถ้าส่วนใหญ่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะรองรับพวก พี ซี อาร์ อย่างเงี้ยนะคะ แนะนำนะว่าให้ลองไปหาตามโรงพยาบาลที่เขาแบบว่ารับตรวจ พี ซี อาร์ และรับเคส อันนั้นเนี่ยจะค่อนข้างไวที่สุดในการได้รับการรักษา แต่ระหว่างที่ยังไม่ได้รับการรักษาเนี่ยค่ะ ก็คือรออยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้ค่ะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะเพื่อนๆ คือหลังจากที่แยกไปแล้ว เราก็ต้องคลีนนะ ให้เขาขึ้นไปข้างบนหรือแยกห้องเนี่ย คลีนทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องน้ำ โต๊ะกินข้าว หรือว่า living area ห้องรับแขกอะไรเงี้ย ตามทีวี ตามโซฟาเนี่ย ใช้น้ำยาคลีนให้หมด แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ อย่างเช่นพวกปรอทวัดไข้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ อันดับที่สองเนี่ยคือที่วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว อันนี้ค่ะมันมีผลสำคัญกับโรคโควิดมากๆ เพราะมันจะชี้วัดได้เลยว่าปอดของผู้ป่วยเนี่ยทำงานปกติหรือเปล่า ยาสามัญประจำบ้านต่างๆนะคะ พวกยาพารา ยาแก้ไออย่างเงี้ยค่ะ ก็สำคัญเพราะว่าเวลาเขาไอเนี่ยก็จะรบกวนการพักผ่อนของผู้ป่วยนะคะ หรือพวกวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยก็ให้ประโยชน์นะคะ อาจจะทานหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็นก็ได้ น้ำยาบ้วนปากอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในช่องปากนะคะ มะนาวเกลืออันนี้ค่ะก็ได้คล่องคอ หรือพวกสมุนไพรอันนี้ก็แล้วแต่บ้านนะคะ บางบ้านก็อาจจะแบบดื่มน้ำขิง พวกยาสมุนไพรนี่อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่อ่ะลองไป search ดูสูตรต่างๆดูก็ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือกำลังใจค่ะทุกคน อันนี้แหละเป็นเหตุผลหลักที่มิวอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าใครไม่เจอกับตัว ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันแบบแย่มากๆนะคะ เพราะว่าเราก็เครียดเนาะว่าไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคาดเดาอะไรไม่ได้เลย แต่อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ สู้นะคะ มิวเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าไม่รู้ข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวอะไรที่มิวเจอมาเนี่ย พวก information โรงพยาบาล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รู้มาเนี่ย เดี๋ยวมิวจะใส่ไว้ใน description box ทั้งหมดเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือให้กำลังใจกันเนาะ เพราะว่าคนที่ดูแลเนี่ยก็เหนื่อยอยู่แล้วแหละ เพราะต้องจัดการเสร็จสรรพทุกอย่างเพื่อผู้ป่วย ส่วนผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะต้องให้ความร่วมมือนิดนึงนะคะ ในส่วนของการกักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีบางบ้านเนี่ยก็เครียดเลยนะทุกคนว่าแบบเอ๊ะฉันจะทำอย่างนั้นทำไมต้องมาห้ามฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนนะคะที่ผิดพลาดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมิวต้องขออภัยมาด้วยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง milklita หน่อยนะคะ บ๊ายบาย